นี่จ้า กับข้าวเย็นนี้จ้าทุกคน ข้าวมันไก่ฝีมือฉันเอง น้ำจิ้มแบบแซ่บเด้อ นี่ เสร็จแล้วก็มีราดหน้าหมูนุ่มจ้า ฝีมือฉันจ้ะ มาจ้า ใครหิว อันนี้เป็นสามีนักซัพพอร์ตที่ดีที่สุด นางถ่ายรูปกับข้าวเมียตลอดนะ เมียทำกับข้าวเนี่ยนางจะแต่งจานแล้วนางก็จะมาถ่ายรูป นี่ ไปจ้า ไปชิมกันจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคน แพรวามาแล้ว มาแล้วจ้า ก็แพรวาในช่วง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้อาหารเย็นจ้ะ ดู นู่น วันนี้แพรทำข้าวมันไก่ทำเองนะจ๊ะ ดูน้ำจิ้ม ดูน้ำจิ้มหน้าตาดีมาก น้ำจิ้มแบบน่ากินมาก น้ำจิ้มแบบแซ่บมากเลยทุกคน ฝนตกข้างนอก น้ำซุปก็หอมๆ เลยจ้ะ เสร็จแล้วก็อันนี้ทีเด็ดจ้ะ ราดหน้าหมี่กรอบ แล้วก็มีเส้นใหญ่ทอดกรอบด้วย ราดหน้าหมูนุ่ม มาชิมกันจ้ะ ก็จะกินข้าวมันไก่นะ ส่วนสามีกินข้าวมันไก่กับราดหน้า ถ้าทำสองอย่างวันนี้เพราะว่าถ้าเลือกไม่ถูกทุกคน ก็เลยขออนุญาตทำสองอย่างเลย มาจ้ะ ชิมจ้ะ แซ่บ ชิมซุปก่อน ดู อร่อย อร่อย
แตง
แตงอร่อยแล้วอ่ะ ถั่ว น้ำจิ้มพริกด้วย ว่าพี่ชอบกินพริก เต็มๆ คำ มื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็นจ้ะ นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย มื้อวัน มันก็อ้วนกันดอก แต่ก่อนข้าวมันไก่นี่หา ต้องเรียกว่าอะไร หากินยากนะ เพราะว่าหลายๆ คนคิดว่ามันยาก ทำยาก แต่จริงๆ แล้วไม่ทำยากนะ มันแค่หลายอย่างเฉย มันหลายขั้นตอน ไหนจะต้มน้ำซุป เลือด เลือด ไหนจะหุงข้าว มันใช่ไหมล่ะ เครียดค่ะ อากาศแบบนี้แบบเข้ากันมาก น้ำซุป น้ำซุปอุ่นๆ ถ้ากินหมดสองอย่างนะ กินสองคำไปละ เหงื่อแตกแล้วเนาะ มันแตกน้ำจิ้มหรือแตกน้ำซุปวะ ผมก็อยากกินหรอก ไปแล้วทุกคน กันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย